อ่ะฮะเพลงสุดท้ายแล้วครับ ตะกี้ผ่านไปนะครับไม่มีพรุ่งนี้นะครับใครที่ไม่เคยฟังนะฮะก็ฟังซะนะครับผมร้องเพลงพี่นัทบ่อยนะครับก็แฟนคลับเห็นมีแฟนคลับพี่เขาด้วยนะฮะไปบอกพี่เขาด้วยว่าเพลงผมออกใหม่อย่าลืมช่วยร้องด้วยนะฮะ ใครก็ได้ครับในออฟฟิศนี้ผมร้องเกือบหมดแล้วฮะไปบอกเขาให้หมดนะครับว่าผมช่วยโปรโมทแล้วก็อย่าลืมร้องเพลงผมนะฮะ แต่ตอนนี้ไม่ออกก็ฟังเพลง ทั่วไปไปก่อนนะอีกเพลงหนึ่งก็มีความหมายดีๆนะครับเพลงนี้ อยากให้ฟังกันครับมาน่าจะร้องได้กันอยู่แล้วล่ะ ขอบคุณว่าธนกิจครับ อยู่บำรุงหน้าตา บำรุงหัวใจ บำรุงกันไปเรื่อยๆใครอยากขยับได้ใครมีกล้องทำไม่หนักมากก็ขยับได้ดีมากถูกต้อง จะปล่อยให้เธอไม่สบายจะปล่อยให้เธอต้องตัวร้อนให้เดือดให้ร้อนให้นอนคนเดียวได้ยังไง อากาศมันหนาวขนาดนั้นจะอุ่นแค่ไหนจะมีฉันให้เธอหลับฝันด้วยอุณหภูมิที่ผ่อนคลายดูน้องข้างหน้าเป็นตัวอย่างแต่หากจะร้อนก็บอกฉันจะเผื่อว่าหนาวก็บอกกันผ้าห่มจะหนาก็อยากจะแพงไม่เป็นไร ให้เธอได้ยิ้มและหลับฝันจับมือเธอไว้ข้างกายฉันให้เธอได้รู้มีคนคนหนึ่งไม่ไปไหน และฉันจะไม่ไปไหนให้ฉันได้ดูแล ได้ไหมนอนหลับได้ไหมนอนตักฉันไหมฉันอยากให้พักสักผ่อนได้ไหมให้เธอนั้นพับหลับเลย ไปกับฉันเธอฉันเพื่อรู้พลังได้ไหมรังเกียจฉันไหมนวดไหล่ให้ไหมไม่เจ็บใช่ไหมหายเหนื่อยใช่ไหมที่ป่วยก็คงหายดี ที่เหนื่อยก็คงหายดี ตื่นกลับมาจากฝันดี จัดยาให้ครบแล้วใช่ไหมอย่าลืมดื่มน้ำที่วางไว้เธอจำได้ไหมที่เธอเคยทำเมื่อวันวานในวันที่ฉันไม่มีใครยังมีเธอนั้นไม่ไปไหนตื่นมาจากฝันก็มีมือเธอชูใต้ไฟ เอาความอ่อนล้าไว้ตรงนั้นปล่อยความอ้างว้างไว้กับฉันปล่อยใจให้ฉันได้ดูแลเธอถึงหัวใจ เมื่อเธอกลับฟื้นขึ้นจากฝันเมื่อเธอได้แค่ในแรงนั้นเธอจะได้รู้มีคนคนหนึ่งกอดเธอไว้ และฉันจะกอดเธอไว้ให้คิดว่ามันเป็นรสชาติแห่งความรักคนไหนที่ไม่เคยรักคงไม่เข้าใจ มันอาจจะหวานจะขมจะทุกข์หรือสุขใจอดทนอีกนิดได้ไหมเพื่อรักวันข้างหน้า ทอดถึงพรุงพรัง รังเกียจฉันไม่นวดไหล ได้ไหมไม่เจ็บใช่ไหมหายเหนื่อยใช่ไหมที่ป่วยก็คงหายดี ที่เหนื่อยก็คงหายดี เพิ่งกลับมาจากฝันดี โอ้ยฉันได้ดูแลเธอ ได้ไหมให้ฉันได้ทำตามใจ เสียที ขยับหัวก็ได้อะแต่เธอที่แสนดี จะอยู่กับเธออย่างนี้ ไม่ไปไหน สวัสดีทุกคนที่ผ่านไปผ่านมานะฮะ ตอนสุดท้ายเชิญร้องนะฮะ บัตรเรามีหลายราคา มีบัตรติดกำแพงด้วย ฝั่งโน้นมาสุดท้ายเอ้าให้ฉันได้ดูแลเธอ นอนหลับได้ไหมนอนตัก ฉันอยากให้พักสักผ่อนได้ไหมให้เธอลดความหลับเลยไปกับฉันเธอฉันเพื่อรุงเพื่อรังได้ไหมรังเกียจฉันไหมนวดไหลให้ไหมไม่เจ็บใช่ไหมหายเหนื่อยใช่ไหมที่ป่วยก็คงหายดี ที่เหนื่อยก็คงหายดี เพิ่งกลับมาจากฝันดี โอ้ โอ้ ครับ ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ พี่สื่อมวลชนฮะสัมภาษณ์เสร็จแล้วว่างๆก็มาถ่ายมุมนี้บ้างก็ได้นะฮะ เอาเลย อ่ะตะกี้งงกันดิเพลงอะไรนะฮะผมไม่บอกครับ ไม่งงใช่ไหมฮะ ไม่งงก็ดีแล้วครับถ้าใครงงงงต่อไป เพลงนี้เป็นเพลงใหม่ผมนะฮะที่ไม่ใช่อยู่บำรุงนะเพลงที่สอดแทรกขึ้นมานิดนึงเมื่อกี้นะฮะใครที่ฟังทันก็ถือว่าโชคดีไปนะฮะใครที่ฟังไม่ทันเดี๋ยวไว้รอฟังครับอีกนิดเดียวนะครับเพลงนี้ชื่อเพลงรสชาติความรักนะฮะยังไงก็ฝากเอาไว้ด้วยแล้วกันครับ หมดแล้วฮะเพลงผมมีเท่านี้ฮะ วันนี้มาเจอกันแค่นี้3เพลง พอใจไหมครับ ไม่พอ ไม่พอก็ไปดูคอนเสิร์ตกันนะครับ คนต่อไปครับคนนี้ฮะ รู้เหรอว่าใคร ใครฮะ อะไรนะฮะ โอ้ยรู้ด้วยรู้ด้วยใครนะใครนะ staff ไม่เกี่ยว staff ไม่เกี่ยวเอาไม่ใช่ staff เหรอโอ้ใส่ชุดดำเหมือนกันโทษโทษโทษ อะไรฮะ เพลงต่อไปครับพี่ดังคนนี้ครับมา character เหมือนผมเลยครับแว่นดำเหมือนกันนะฮะไม่รู้ เขาเลียนแบบผมนะจริงๆผมใส่ก่อนนะฮะ วันนี้ใครอยากช่วยพี่เขาร้องก็บอกพี่ถอดแว่นหน่อยบอกว่าน้องต้นอยากเห็นพี่ดังถอดแว่นจังเลย ถอดให้ดูหน่อยได้ไหม โชว์พี่ดังนี่ผมอยากดูมากเพราะว่า อะไรผมถอดแล้วครับผมถอดไม่ได้ครับเพราะตอนนี้ผมกำลังไปทำ <laughs> ถุงใต้ตาเริ่มหย่อนอยู่ตอนนี้ ปรึกษาวุฒิศักดิ์อยู่ตอนนี้นะฮะ พี่ดังครับโชว์นี้น่าดูมากครับผมนี่โอ้โหดูเขาซ้อมแล้วน้ำลายจะหกนะฮะไม่รู้ว่า หกใครก็ไม่รู้ฮะ ลองดูครับขอเสียงดังๆให้กับใครนะ ขอเสียงดังๆให้กับพี่ดังพันกรครับ สวัสดีครับ